สมาชิก ที่ติดตามผลงานของทรัพย์หมื่นล้านนะครับ พบกันที่ห้อง Channel YouTube ทรัพย์หมื่นล้านสูตรหวยรวยรัฐนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหา 2563 นะครับ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะมาคำนวณ คู่ตรง คู่โต๊ด บนล่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่เขียนสำเร็จไว้แล้วนะครับ สูตรจะใช้สูตร A1 A2 AT นะครับ เป็นสูตรที่ได้ตัวเดียวมาบนล่างนะครับ จากสถิตินะครับเข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 เข้ามาแล้ว 8 งวดนะครับ 8 งวด แต่ว่าเข้าตัวตรง 7 งวด แล้วก็ตัวโต๊ด3 งวดนะครับ สีส้มคือตัวโต๊ดนะครับ ตัวโต๊ด บนนะครับ สีเหลืองก็คือตัวตรงบนล่าง 2 ตัวตรงบนล่างนะครับ สูตรนะครับ เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะครับ งวดที่ออกก็ 40394 นะครับ แล้วจับคู่ 3 ตัวนะครับ สูตร A1 ได้ 9 A2 4 AT 0 นะครับ ก็ 94 90 40 นะครับ จับคู่เข้า 94 ล่าง แล้วก็คู่โต๊ด 40 บนนะครับ เมื่อต่อมาได้ 9 8 3 นะครับ จับ 98 93 83 นะครับ เข้า 98 ล่าง แล้วก็ 38 บนคู่ ตรงบนล่างนะครับ เมื่อต่อมานะครับ A1 ได้ 7 A2 ได้ 7 AT ได้ 4 นะครับ จับคู่ 7774 นะครับ เข้าล่าง 77 นะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้าคู่ตัวบนนะครับ จะเน้นที่ล่างมากกว่านะครับ ไล่ลงมาครับ จนงวดสุดท้ายนะครับ งวดของวันที่ 1 สิงหาครับ A1 6 A2 9 A3 9 นะครับ จับคู่ 69 99 2 ชุดนี้อาจจะมาตัวตรงบนล่าง หรือมาคู่โต๊ดบนได้นะครับ หาตัวที่เด่นๆอีกตัวจับใส่นะครับ แล้วจะได้ 3 ตัวบนรัฐบาลนะครับ มาดูวิธีคำนวณนะครับ คำนวณจะคำนวณย้อนหลังให้ 5 งวดนะครับ สูตร A1 นะครับ หลักหมื่นคูณ2ครับหมื่นคูณ2เป็น10 10 บวก 10 บน 9 บวกหน่วยบน 5 นะครับ บวก 10 หน้าครั้งที่ 1 คูณ 2 นะครับได้เท่ากับ 6 บวก หน่วยครั้งที่ 1 คูณ 2 ได้ 0 นะครับ แล้วก็บวก 9 ครั้งที่ 6 เท่ากับนะครับ 12 17 7 บวก 9 ได้ 6 A1 ได้6แล้วนะครับ ทีนี้ A2 สีน้ำเงินนะครับ หลักหมื่นห้า บวกหลักสิบบนคูณ2 9 2 18นะครับ บวก ร้อย ครั้งที่ร้อยท้ายครั้งที่1นะครับ หรือว่าแอดจะเรียกว่า ร้อยครั้งที่3นะครับ จะได้ง่าย2 1เป็น2บวก หน่วยครั้งที่3นะครับ คูณ2 2 1เป็น2อีกนะครับ ไม่มีบวกค่าคงที่นะครับ เท่ากับ8ตัดปลายเป็น20เป็น27ได้เท่ากับ7นะครับ ตัวที่2ได้7นะครับ ได้6ได้7นะครับ ทีนี้สูตรที่3 A3 AT คือแสนคูณ2นะครับ แสนคูณ2ได้0นะครับ บวก10บนคูณ2 9 2 18นะครับ บวก หน่วยครั้งที่2คูณ2 5 2เป็น10นะครับ มาบวก10แล้วก็บวกค่าคงที่4นะครับ ใส่บวก4นะครับ เท่ากับ บวกเลยครับ เป็นลงท้ายด้วย2 8 42 2นะครับ เอาจับคู่นะครับ จับคู่เท่ากับ ได้3ตัวนะครับ ก็6 7 2จับคู่นะครับ6 7 6 2 7 2นะครับ ผลนะครับ ผลออกบน6 7เข้าคู่6 7ครับ เข้าตัวตรง6 7นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อไป A1 เหมือนเดิมครับ A1 คือหมื่นคูณ2หมื่นคูณ2 3คูณ2เป็น6นะครับ บวก10บน6บวก1บน7บวก10หน้าครั้งที่1คูณ2 8 8 2 16นะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่2ไอ้ครั้งที่1คูณ2 9 2 18นะครับ
ครับด้วยครับ
บวกค่าคงที่
เรียบร้อยแล้ว
6ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เกิดเป็นบ่นำมาพูด
จ้า
ได้พาไปอันภาษามันจังได้
ดีอีกครั้งนะครับ พอดี มีแขกมาหาครับอยู่เรื่อยๆเลย ก็เลยคำนวณไม่ต่อเนื่อง แอดก็เลยจะรวบรัดตัดตอนมาที่3งวดล่าสุดนะครับ เริ่มจากงวดที่ออก967เลยนะครับ สูตร A1 นะครับ หมื่นคูณ2บวก10บนบวกหน่วยบนนะครับบวก7แล้วก็มาบวก10ครั้งที่1คูณ2แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่1คูณ2บวกค่าคงที่6นะครับสูตร A1 ได้7นะครับ สูตร A2 นะครับหมื่นบวก10บนคูณ2หมื่นก็คือ1นะครับ10บนคือ2 6 2 12นะครับบวกร้อยครั้งที่3นะครับร้อยครั้งที่3อาจจะเรียกร้อยครั้งที่3นะครับ1 2 3ก็คือ ท้ายครั้งที่1นั่นแหละครับแต่มันเข้าใจยากเนาะเอาเป็นครั้งที่3เลยแล้วกันนะครับ ร้อยครั้งที่3ก็คือ6นะครับ6คูณ2เป็น12นะครับบวก12อีกนะครับ บวกหน่วยครั้งที่3คูณ2ก็คือ5นะครับ คูณ2เป็น10นะครับเท่ากับนะครับ1 2 3 4 5ได้เท่ากับ5นะครับ สูตรที่1 A1 7สูตรที่2 A2 ได้5นะครับสูตรที่3 A3 นะครับแสนคูณ2 5คูณ2เป็น10บวก10บนคูณ2 6 2 12นะครับ บวกหน่วยครั้งที่2นะครับ8 8 2ในครั้งที่2คือ2 2บวก4ค่า4คือค่าคงที่นะครับเท่ากับ4 5 6 7 8ได้เท่ากับ8นะครับ จับคู่7 5 7 8 5 8นะครับ ผลนะครับออก บน258นะครับล่าง83นะครับ เข้าคู่โต๊ด58นะครับ คู่โต๊ด2ตัวบน58นะครับเมื่อต่อมานะครับคำนวณจากรางวัลที่1 3 4 7 2 5 8นะครับ ของวันที่1กรกฎาคม63นะครับเพื่อเอาผลวันที่16กรกฎาคมนะครับ สูตร A1 นะครับ หมื่นคูณ2หลักหมื่นคือ4 4 2เป็น8นะครับบวก10บนบวก5บวก8หน่วยบนบวก ได้เท่ากับ8บวก10ครั้งที่1คูณ2 6 2 12นะครับบวก หน่วยครั้งที่1คูณ2นะครับ2 2เป็น4นะครับบวกค่าคงที่6นะครับ เท่ากับ เราจะตัดง่ายๆครับ8กับ12ลงท้ายด้วย0แล้วนะครับ4 6ก็เป็น0 8บวก3 8บวก5เท่ากับ3นะครับ A1 ได้3นะครับ A2 นะครับ 14,000นะครับ บวก10บนคูณ2 5 2เป็น10นะครับ บวก ร้อยครั้งที่3คูณ2ร้อยครั้งที่3ได้3 3 2เป็น6นะครับบวก หน่วยครั้งที่3หน่วยครั้งที่3 7 7 2 14นะครับ เท่ากับนะครับ6กับ14ตัดไปเป็น0นะครับ10ตัดเป็น0ได้เท่ากับ4นะครับ A3 นะครับ A3 AT แสนคูณ2แสนก็คือ3 3 2เป็น6 6บวก10บนคูณ2 5 2เป็น10บวกหน่วยครั้งที่2หน่วยที่2เท่ากับ2นะครับ ก็บวกค่าครั้งที่4นะครับ6กับ4ตัดไปเป็น10ตัดไปเป็น10เท่ากับ2นะครับ ได้คู่โต๊ดนะครับ3 4 2ได้คือคู่โต๊ด3 4 3 2 4 2เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวสูตรสุดท้ายนะครับ3 2เป็น6 6 10บนคูณ2 2 5เป็น10บวกหน่วยครั้งที่2หน่วยครั้งที่อ๋อหน่วยครั้งที่2หน่วยครั้งที่2ได้5นะครับ หน่วยครั้งที่2ได้5นะครับ บวกใหม่นะครับ5บวก2เป็น5บวก6เป็น11 11บวก4ได้เท่ากับ5นะครับ ก็จะได้เป็น3 3 4 5จับคู่3 4 3 5 4 5นะครับ ผลนะครับออก53ล่างนะครับของงวดต่อมานะครับ แอดไปจับผิดนะครับแอดไปจับไป หน่วยครั้งที่1นะครับที่จริงต้องใช้หน่วยครั้งที่2ก็คือเลข5นะครับก็เลยคำนวณผิดเมื่อกี้นะครับ ผลก็คือได้2ตัวล่างตรงๆเลยนะครับ53นะครับทีนี้งวดต่อมานะครับ A1 หมื่นคูณ2หลักหมื่นคือ7 7 2 14นะครับบวก10หน่วยบน บวก8บวก6บวก10ครั้งที่1คูณ2 10ครั้งที่1คือ1 1คูณ2ได้2นะครับ บวกหน่วยครั้งที่1คูณ2 0คูณ2เป็น0นะครับบวก6คงที่นะครับ ได้เท่ากับ ตัดเลยครับ14 6เป็น20 8กับ2เป็น30ได้เท่ากับ6นะครับ A2 A2 นะครับหมื่นหมื่นก็คือ7 7บวก10บนคูณ2 8 2 16บวก100ครั้งที่3 1 2 3 1 3 6 6 2 12นะครับบวกหน่วยครั้งที่3คือ2หน่วยครั้งที่3 2 2 2เป็น4นะครับ เท่ากับ3 23 24 25 26 27 28 29เท่ากับ9นะครับ A2 ได้9นะครับ AT แสนคูณ2หลักแสนคือ8 8 2 16นะครับบวก10บนคูณ2 8 2 16เหมือนกันนะครับแล้วก็บวกหน่วยครั้งที่2 1 2หน่วยครั้งที่2คือ3นะครับ บวก4เท่ากับ 16บวก16 32 33 34 35 35 5บวก4เป็น9นะครับ ได้เด่นนะครับ6 9 9จับคู่6 9 9 9นะครับ จะมา บนหรือล่าง คู่ตรง คู่โต๊ดนะครับ นี่นะครับ69กับ99แค่2ชุดนะครับ หาหลัก ถ้าจะเล่นล่างก็เล่น69กับ99แต่ถ้าจะเล่นบนก็หาตัวเด่นๆตัวหนึ่งนะครับมาใส่ก็จะได้3ตัวบนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ